สวัสดีครับ นักเรียนภาษาบาลีทุกท่าน ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ได้จัดอบรมบาลีก่อนสอบบาลีสนามหลวง ชั้นประโยค ป.ธ.3 เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม 2569 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2569 ท่านใดไม่สามารถมาเข้าร่วมอบรมบาลีได้ หรือต้องการจะทบทวนเนื้อหา ให้ติดตามทางช่อง YouTube นี้ได้ครับ จะทยอยอัพขึ้นเรื่อยๆ ให้เข้าไปดูในเพลย์ลิสต์ที่ชื่อว่า อบรมบาลี ป.ธ. 3 ปี 2569 ส่วนตารางอบรมและข้อสอบประจำวัน ให้ไปดาวน์โหลดได้ใน Google Drive ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ